สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันอังคารที่ เก้า นะครับสำหรับเมื่อวาน สาม ฮานอย ฮานอยพิเศษเด่นเด้งบนล่างนะครับ ฮานอยปกติไม่มานะครับ ฮานอย วี ไอ พี เด่นมาทุกตัวแต่เจาะไม่มาครับ ก็ลุ้นกันเนาะลุ้นกันต่อว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ เลือกเล่นที่เดินครับ ไอที่ชอบไม่เดินอย่าไปเล่นนะครับ เล่นที่เดินก่อนแล้วกันนะครับ ก็ลองพิจารณาดูครับหลังจาก สอง วันที่ผ่านมาอะไรเดินอะไรไม่เดินเนาะ เมื่อวานออกสำหรับฮานอยปกติออก แปดสองหนึ่งหกเก้า ครับ ก็ที่สำคัญสุดคือ สำคัญสุดครับคือเมื่อท่านฟังแล้วถ้าถูกใจตามครับ ถ้าไม่ถูกใจผ่านครับ และที่สำคัญอีกอย่างครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เด่นสุด สี่ ครับ ขารุดขาวิ่งจะสี่ครับ เด่นสุด สี่ ครับ ลอง เก้า ครับ หนึ่งสี่ สามสี่ เจ็ดสี่ หนึ่งสี่ สามสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่ ครับ แล้วก็ เก้าแปดแปดเก้า ครับผม ศูนย์ สอง ร้อยมาศูนย์ครับ ร้อยมาศูนย์ครับ ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์สามสี่ ศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์แปดสี่ ศูนย์เก้าสี่ แล้วก็ ศูนย์เก้าแปด ครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมาลุ้นกันเนาะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับผม